สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้ต้อนรับเข้าสู่ช่องคนมักเราะ Channel นะครับ วันนี้ นะครับ มี ของมาให้ดูนะครับ เป็นเครื่องขัดไม้นะครับ อ่านว่ายังไงบาเลล่าบาเลล่านะครับ อ่านตามตัวแล้วเนาะ บาเลล่านะครับ อันนี้เป็น BL941 BL941 แต่ว่า ที่ในใบสั่งซื้อเป็น M นะ BM T941 นะครับ อันนี้ราคาที่สั่งซื้อนะครับ 1,400 บาทนะครับ ที่จริงมันลดนะครับ สั่งช่วงที่มันลด ที่ประมาณ 1,600 นะครับ 1,600 อันนี้มาดูเด้อครับเด้อนะครับ จะแกะให้ดูนะครับ อันนี้บาเลล่าแกะดูนะครับ สั่งจาก Lazada นะครับ ลองสั่งดูนะครับ บอกว่าใช้ดีอยู่ แต่ว่าลองทดลองเฉยๆครับนะครับ ใครชอบที่มัน ของดีๆนะครับ ก็สั่งของดีๆไป นะครับ ส่วนผมนี่ก็ อันนี้เอามาให้ชมนะครับ สั่งใช้งานเล็กๆน้อยๆครับ ไม่ได้เป็นช่างครับ ดูนะครับ แกะครับผนึกมาดีมากเลย ผนึกมาดีมากเลยครับ นี่สั่งมาตั้งนานแล้วนะครับนี่ ยังไม่เก็บ สั่งมาตั้งนานแล้ว นี่นะครับ ของ จาก Lazada ดูข้างในนะครับ ข้างในจะมีอะไรบ้าง นะครับ BL ปุ๊บ ว้าว เปิดมาแรกเลยนะครับ นี่จะเป็นถุงดักฝุ่นครับ ถุงดักฝุ่น มีสายรัดครับ ปิดเปิดด้วยบีบนะครับ หนึ่งชิ้นนะครับ จะมี นี้ เหล็กนี้น่าจะเป็นเหล็กที่ ขันใส่เวลาเรา หงายเครื่องขึ้นครับ หงายขึ้นเพื่อขัดนะครับ อันนี้เหล็กสำหรับใส่ ตัวหงายเครื่องนะครับ ต่อไปจะมีอะไรอีกดูนะครับ จะมีเครื่องนะครับ โอ้โห หนักมาก หนักมาเลย อันนี้ก็จะมี คู่มือ ใบประกัน นะครับ มีคู่มือใบประกันนะครับ คู่มือนะครับ ใบประกัน ตัวนี้น่าจะเป็น แผ่นนี้แผ่นรองนะครับน่าจะเป็นแผ่นรองอยู่ข้างล่างหาวางมันกัน ไม่ได้โฆษณาเลยครับ สั่งมาใช้นะครับเนี่ยไม่มีอะไรครับ สั่งมาใช้เฉยๆนะครับ ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับเจ้าของ บริษัทนะครับ นี่นะครับ เครื่องใหญ่มากหนักมากพี่น้อง ผู้หนัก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 นะครับ เครื่องใหญ่มาก โอ้ ดูครับ เครื่องใหญ่มากเลย ใหญ่นะครับ หนักนะ ไม่รู้ว่ากี่กิโลนี่ ข้อมูลอยู่ไหนนี่ นู่นหนักเท่าไหร่นะครับ น่าจะหลาย กิโลอยู่นั่นนี่ นะครับก็จะมีสายครับ นี่เป็นเครื่องสายพานเด้อพี่น้องเด้อเครื่องสายพาน นะครับ นี่ตรงนี้ ก็เป็น อันนี้โอ้มาไม่ค่อยดีครับตัวนี้นะ นี่นะครับ ดูสิ มันไม่สนิทนะครับนี่ตรงนี้ มีของมีตำหนินิดนึงนะครับ อันนี้เอาตามความจริงนะครับ ของมีตำหนินิดนึงนะครับ อันนี้ตรงที่ใส่ที่ดักฝุ่นนะครับ ดักฝุ่นตรงนี้ ประมาณนี้นะครับ ที่ดักฝุ่น ไปก่อน เอามาดูครับพี่น้อง อันนี้เขาแถมกระดาษทรายมาให้พี่น้อง แถมกระดาษทรายมาให้ดูครับ ว่าอันนี้น่าจะเป็นเบอร์ 80หรือเปล่า กระดาษทรายครับ ขนาดหยาบเลย ครับ อันนี้ตัวปรับนะครับ ปรับขึ้นปรับลงนะครับ ให้ ตัวจับนะครับ ไม่ใช่ตัวปรับตัวจับนะครับ มาดู นี้เวลาเร่งเครื่องครับ เร่งนะครับ กดตรงนี้ไว้ก็จะ เร่งอยู่ตลอดนะครับ เร่งอยู่ตลอดเรากดก็จะหยุดนะครับ ใครที่ชอบไม่ยอบกำ คันเร่งบ่อยๆมาดูด้านข้างครับ พี่น้อง ดูด้านข้างครับ ด้านนี้จะเป็นเหมือนกับ
มาร์คเทคเลยนะครับ
นี่นะครับ ตัวนี้เวลาเปลี่ยนนะครับ เห็นบ่ครับ เห็นอยู่นะครับ เวลาเปลี่ยนก็จะดึงตัวนี้ขึ้นครับ ดึงมาแรงๆครับ อึ๊บ ก็ นี่นะครับ เห็นไหมครับ เปลี่ยนออกอย่างนี้ครับ ก็จะออกแบบนี้ นะครับ ส่วน การใส่นะครับ การใส่กระดาษทรายนะครับ นี่เป็นกระดาษทรายแบบนี้ ก็จะมีลูกศรนะพี่น้อง นี่ครับ มีลูกศรครับนี่ ลูกศรชี้ทิศทางการหมุนของเครื่องนะครับ ถ้าเราใส่ผิดนะ ข้างในกระดาษทรายก็จะมีลูกศรนะครับ ถ้าเราใส่ผิดนะครับ ถ้าเราใส่ผิดใส่กับด้านนี้ ด้านนี้ครับ หมุนไปในนี้ จะทำให้รอย กระดาษนะครับ ที่ต่อกัน กาวติดไปนี่ จะทำให้ขาดนะครับ สายพานของกระดาษทรายนี่ขาด กระดาษทรายนี่ขาดตรงรอยต่อ นะครับ ฉะนั้นแล้วการจะใส่นะครับ ต้องดูลูกศรนะครับ ต้องกลับด้านดูลูกศร ชี้เป็นแนวไหนนะครับ ชี้เป็นแนวก็ใส่เป็นแนวนั้นนะครับหมุนแนวนี้เราก็ใส่ลูกศรชี้เป็นแนวนี้ครับ ทีนี้อันนี้ ของชิ้นนี้นะครับ ของอันนี้ก็คือตัวนี้นะครับ แผ่นรองครับเวลาใช้ไปมันจะสึก ต้องเปลี่ยนครับพี่น้องต้องเปลี่ยนนะ นี่ครับต้องเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนก็เปลี่ยนง่ายๆครับไม่มีอะไรมีน็อต4ตัวครับน็อต ไขควงหมุนออก4ตัว อันนี้ก็จะเป็นสปริงนะครับตัวนี้ สปริงนะครับ ใช้เวลาใส่ก็ดูลูกศรใส่ง่ายๆครับ ใส่ปั๊บเข้าไปครับ ใส่เข้าไปแล้วนะครับมัน ก็ปิดกดลงครับมันจะดีดเลยนะครับ ดีดเลยครับ ดีดแรงนิดนึง <laughs> ทีนี้เวลามันไม่ตรงนะครับ เนี่ยเวลาเราตั้งเราไม่ตรงนะครับ เราก็จะมีวิธีการนะครับ วิธีการหมุนนะครับ หมุนให้ตรงโดยวิธีการเปิดเครื่องนะครับแล้วก็หมุนปรับตัวนี้จะเป็นตัวปรับครับ ปรับให้แผ่นกระดาษทรายตรงนะครับ ปรับให้ตรงไม่ให้ล้นขอบอันนี้ครับล้นขอบตัว ล้อลูกกลิ้งนี่ครับ นะครับ ส่วนอันนี้ครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นที่พูดไปแล้วนะครับ ก็ใส่ประมาณนี้ครับใส่แทนตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ใส่ประมาณนี้ ลองดูครับ นี่ครับพี่น้อง ใส่แทนตัวนี้ครับ นี่ครับ เพื่ออะไรครับเพื่อเวลาเราใช้ชิ้นงานครับ วางนี้นะครับอันนี้จะไม่ได้ค้ำพื้นนะครับมันจะไม่พัง จะค้ำแทนนะครับหรือเรายึดนะครับให้น็อตยึดแล้วก็ เอาเนื้องานมา ขัดตรงนี้เลยนะครับขัดวาง ทำเครื่องขัด แนวนอนนี่ครับ นี่ครับตัวอย่างนะครับ เอาลองจะ ทีนี้ ผมจะลองกดดูนะครับกดการทำงานของเครื่องดูนะครับว่าเป็นยังไงครับ เดี๋ยวแรกเสียบปลั๊กก่อนนะครับแล้วก็เช็คก่อนนะครับว่าไอตัวคันเร่งเราได้ล็อกไว้ไหมไม่ได้ล็อกนะครับเสียบ นะครับเดี๋ยวเราจะกำดูนะครับ จะดังแค่ไหนครับ นี่ครับพี่น้อง กล้องสั่นนิดนึงนี่ครับมันก็จะหมุนครับพี่น้อง มาดูครับ ยกให้ก็ได้ โอ้แรงครับแรงแรงแรง แรงครับแรง แรงมากเลยครับพี่น้อง อันนี้อยู่ที่ โอ้ 5,000นะครับโอ้500นะครับ550 550รอบต่อนาทีครับ อันนี้ 1,400 วัตต์ด้วยพี่น้องใช้ไฟ 1,400 วัตต์ครับ โอ้เหมาะใส่ อันนี้เราก็จะปรับ ดูนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวปรับครับ ตัวนี้จะเป็นตัวปรับดูใกล้ๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวปรับ ดูนะครับผมจะปรับให้ดู อันนี้จะเป็นตัวปรับนะครับ ตัวนี้นะครับ ปรับ นะครับเห็นไหมมันจะเคลื่อน ดูขอบนี่ครับ ขอบนี้มันจะเคลื่อนครับนี่มุมขอบของล้อนะครับ มันจะเคลื่อนนะครับ ถ้าไม่ตรง นะครับ เราหมุน แล้วก็ตรงครับพี่น้องโอ้เครื่องแรงมากครับ เครื่องแรงเยี่ยมเยี่ยมเลยครับพี่น้อง น่าใช้นะใช้ หนักนะครับ ไม่ใช่ช่างนะครับไม่ใช่ช่าง ใช้เป็นของส่วนตัวครับ แนะนำเลยนะครับเครื่องนี้ นะครับ ใช้ได้อยู่นะนี่ โอเคนะนี่ อ่ะพี่น้องครับเดี๋ยวจะลองรีวิวงานตอนขัดให้ดูครับพี่น้อง ดูครับรอดูครับ ดูครับพี่น้องครับเตรียมขัดแล้วครับ เอาปลั๊กหลุด ปลั๊กหลุดปลั๊กหลุด ดูครับ ผลงาน ดูผลงานครับ ดูผลงาน นี่ครับ นี่ครับขัดแป๊บเดียวนะครับยังไม่ทำอะไรเลยมันเป็นขึ้นอยู่กับเบอร์ครับเบอร์กระดาษ นะครับอันนี้เบอร์หยาบ นี่ครับพี่น้องอันนี้ขัด แป๊บเดียวนะครับ ถ้าขัดนานกว่านี้ก็จะโอเคอยู่ โอ้สุดยอดเลย นะครับเอาโอเคครับ นี่ครับ อะไรให้ดูครับ ให้ดูเลยเครื่องนี้ บาเลล่านะครับ บาเลล่านะครับ บาเลล่า รหัสอะไรก็ เบียว นะครับ พอใช้ครับพี่น้อง เอานี่ครับขอบคุณครับที่ติดตามครับ การใช้งานของเครื่องขัดนะครับ เครื่องขัดไม้ครับ ครับแค่นี้ครับติดตามคลิปต่อไปครับ นี่รีวิวให้ดูนะครับ เครื่องตัดขัดไม้ครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ